สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาพบพ้อกับน้องแก้มใสใสเกษตรตัวน้อย เดินตามรอยพ่อค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องแก้มด้วยนะคะ ถ้ากดแล้วชมเลยค่ะ มื้อนี้น้องแก้มสิพาทุกคนมาเก็บบักหอยใส่กะต่าเด้อจ้า ขั้นตอนแรกพ่อน้องแก้มกะสิตอกไม้ใส่ลงไปในสาก่อนเด้อจ้า และตะกร้าของน้องแก้มนี่น้องแก้มก็บ่ได้ซื้อเด้อจ้า น้องแก้มใช้กะต่าที่พ่อน้องแก้มไปเฮ็ดอย่างอื่นแล้วเด้อจ้า เราก็เก็บนำมาประยุกต์ใช้ให้ เพื่อที่จะให้มันเป็นประโยชน์เด้อจ้า และเป็นหยังน้องแก้มคือเก็บบักหอยใส่กะต่าในเมื่อเลี้ยงในสาก็ดีอยู่แล้ว ก็สาเหตุที่น้องแก้มมาเลี้ยงในกะต่าเพราะว่าน้องแก้มหากินยากเด้อจ้า เพราะว่าฝนตกเนาะจ้า อันนี้ก็คือกะต่าแล้วเราก็เอาไม้ใส่เด้อจ้า เราก็สิเก็บบักหอยใส่ลงไปในนี้ และบัดเวลาบักหอยเพิ่นไข่เพิ่นก็สิจับโตกับกะจับ จับโตกับไม้เด้อจ้า นี่พ่อน้องแก้มก็กำลังเอาลงไปในน้ำเด้อจ้า ตอนนี้เราได้สามกะต่าแล้วเด้อจ้า เราก็ยัดยัดลงไปเลยเด้อจ้า เราจั่งสิไปเก็บบักหอยเด้อจ้า อันเขียวๆนี่ก็คือบ่อกบของน้องแก้มนั่นเองเด้อจ้า อาจสิบ่เห็นกบเด้อจ้า เห็นแต่ผักตบเด้อจ้า นั่นนั่นนั่นน้องกบ นี่เด้อจ้าคือเจ้าชายกบ <laughs> นี่เด้อจ้าคือบ่อกบของน้องแก้มผักตบแบบเยอะเลยเด้อจ้า เฮาก็สิเก็บบักหอยในสานี้สานี้ไปใส่ในกะต่าเด้อจ้า นี่ก็คือเก็บจากไม้เด้อจ้า ตอนนี้เป็นหยังน้องแก้มคือต้องเอาบักหอยที่เพิ่นอยู่ในไม้มาใส่ในกะต่าก็เพราะว่า ตอนนี้น้ำมันขึ้นหลายเด้อจ้า เวลาน้องแก้มสิกินก็ก็กินยากเด้อจ้า บางทางน้องแก้มเอาใส่นี่น้องแก้มยกกะต่าขึ้นน้องแก้มก็ เอาบักหอยได้เลยเด้อจ้า ตอนนี้เรากำลัง งุมหาบักหอยเพื่อที่จะเอามาใส่ในกะต่าเด้อจ้า เดี๋ยวน้องแก้มก็สิเดี๋ยวน้องแก้มมันก็น้องแก้มสิยังมาบ่น้องแก้มก็สิลงเลย ถ้าก็สิหาบักหอยลงเลยค่ะนี่น้องแก้มได้สองหน่วย บักหอยเอ๊ะบักหอยกับหินน้องแก้มได้บักหอยขมเด้อจ้า ถ้าก็ใส่ลงไปในกะต่าเลย
เป็นหยังเขาคือจั่งเอิ้นว่าหอยขม
อืมเพราะว่า
เพราะว่ามันขม
เพราะว่ามัน <laughs> เพราะว่ามันน้อยอ่ะ
แม่นบ่
อ่ะที่อ่ะ
ถ้ามันน้อยเราต้องเอิ้นบักหอยน้อยแหล้วเนาะ
พ่อหยัง
เพราะว่ามันขมเป็นชื่อของมันไง
<laughs> นางแก้มโดนโดนนี่พอพอเก็บได้แล้วจ้ะนี่แก้มเก็บได้
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเด้อ
มันคือนะ มันคือน้ำมันขึ้นมาบักหอยเพิ่นอาจจะมาเล่นน้ำหรือเปล่าบักหอยเพิ่นอ่าอยู่ข้างขอบ ขอบซ้ายนะจ๊ะน้องแก้มบ่ค่ากันเก็บน้องแก้มก็พอกันเลยกับแม่ก็เลยได้ไอเดียเฮ็ดจังซี่ได้จ้ะเพราะว่าบักหอยนี่ มันได้กินยากแห้งเพราะว่าน้ำมันหลายเด้อจ้ะเพราะว่าช่วงนี้ฝนตกเด้อจ้ะ เห็นในสาน้องแก้มอะเมื่อคืนน้องแก้มเห็นทั้งกุ้งเลยกะ เห็นทั้งลูกปลาแบบเยอะเลยเด้อจ้ะแล้วน้องแก้มกะสิ งูมาหอยซอยพอเด้อจ้ะ อ๋อ
ตอนแรกหอยอยู่สานี่บ่มี เพราะว่าหยัง
แม่นจ้ะ
เพราะว่าน้องแก้มกับแม่ได้เอาเป็ดมาปล่อย มาปล่อยในสาบัดนี้เป็ดก็กินบักหอยเบิดนะคะ ก็เลยได้เอามาปล่อยใหม่ ตอนนี้กำลังออกลูก
เต็มเลย
แต่ว่า ออกลูกเต็มเลย แต่ว่าน้ำขึ้น เก็บกินยาก
เพราะว่าตอนนั้นน้องแก้มเอาเป็ดมาเลี้ยงบัดนี้น้องแก้มก็ บ่มีบักหอยกินน้องแก้มก็เลยเอาเป็ดออกไปน้องแก้มไปซื้อปลาอยู่ ประมง วันที่ได้เล่นน้ำด้วยจ้ะ
ไอ้ไอ้เขาปล่อยตัวน้อยๆครับ
แม่นจ้ะแต่เพิ่นตัวใหญ่แห้ง บักหอยเพิ่นอยู่ในใบบักม่วงพอน้องแก้มบ่ได้จ้ะน้องแก้ม
ไห หม้องใด
<laughs> ใบบักม่วงมันเหี่ยลงมาในน้ำจ้ะแม่ แล้วเพิ่นก็
แม่น
หาที่เกาะเด้อจ้ะ
แม่นว่าแต่ขึ้นยืนอยู่ตั้งต้น
นี่
นี่นะคะยาดา
อุ้ย
โอ้โห
อันนี้อยู่ในใหม่เด้อจ้ะอู้ใหม่มีแต่ปูน้ำ
หลายแห้งแต่ว่า แต่ว่าน้ำมันขึ้นสูงเนาะมึงขนาดน้องแก้มอะเคียงคอน้องแก้มเลยนะคะน้ำถ้าเราอยากกินบักหอยนี่เอายากแห้ง
แม่นจ้ะ
ก็เลยใส่วิธีนี้นะคะ
ถ้าถ้าแบบถ้าทุกปีอะถ้าถ้าฝนบ่ตกเด้อจ้ะเพิ่นก็สิหากินง่ายอยู่เพราะว่าน้ำบกเด้อจ้ะ
ใส่กระตาไว้
แต่ปีนี้สู้สิกินบักหอยยากอยู่เพราะว่าฝนตกหลายมื้อแล้วจ้ะ นี่น้องแก้มบ่ได้หยิบตอแม่ออกมาน้องแก้มก็ดึงเอา
โอ้ยแบบ อันนั้นเลยนะคะ
ยังไงนี่ก็ตะปูเอาไปจากที่ไว้ก่อน
อืม ละ
ใส่
นี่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 อ๋ออยู่ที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 ่แม่ต้นนะพวกข้าว นี่ไหมอู้นี่คือใบบักพร้าวที่พ่อใหญ่น้องแก้มเอามาใส่ไว้ให้บักฮอให้บักหอยเพิ่น มามาอันอันจับไว้เด้อจ้ะเพราะว่าแต่ก่อนก็มีผักตบให้เพิ่นจับแต่บัดนี้ปลา ปลาเหมือนกับเพิ่นบ่ใหญ่เร็วเหมือนกับเพิ่นหายใจบ่ออกเพราะว่าผักตบหล่นสาแล้วจ้ะน้องแก้มก็เลยได้ผักตบออกไป หรือเวลาน้องแก้มหว่านปลาก็สิบ่ได้กินนะจ้ะเพราะว่า มีมีแต่ใบผักตบเด้อจ้ะ
แบบหลายแห้งนะคะ
แต่อันนี้ก็หลายแฮงพ่อน้องแก้มหาเก่งเด้อจ้ะน้องแก้มหาได้บ่ค่อยหลายเลย
ไม่ใส่นะใส่แบบ
อันนี้พ่อบอยไปใส่หมองกระตาเด้อจ้ะเอาไว้ให้หมองให้เพิ่นจับนะแต่แม่นเด้อจ้ะน้องแก้มก็สิถามฟัง
ใครสนใจ
บักหอย
บักหอย
กะ
อีก เดือนหนึ่งเฮาพร้อม
ค่ะ
ขาย
แม่นจ้า ทางฟาร์มน้องแก้มอีกเดือนหนึงน้องแก้มก็สิพร้อมขายบักหอยแล้วเด้อจ้า เพราะว่าน้องแก้มพ่อไว้ทั้งกินแล้วก็พ่อไว้ทั้งขายเด้อจ้า
เฮาสิขายกิโลจักบาท
<laughs> ถ้าหลังกิโลนี่เขาจะขายตัวละขายทุกบาท
หึ
เขาจะจะขายตัวละจักบาท
โอ้โหแล้ว
แม่จะขายตัวละแม่จะขายกิโลละจักบาทจ้ะ
กิโลละห้าสิบ
แม่บอกว่าขายกิโลละห้าสิบบาทด้วยจ้ะแต่ก็หัวสิแมนอีหลีบอด้วยจ้ะ <laughs> นี่น้องแกงเก็บมาได้ประมาณสามหน่วยถ้าให้เพิ่นเต็มประมาณ กับประมาณครึ่งนี้มั่งน้องแกมสิไปใส่แต่ละกระตาด้วยจ้ะน้องแกมก็อาจจะมีเท่าเท่านี้ น้องแกมคิดว่าน่าจะพันหน่วยได้ด้วยจ้ะ แค่พอแค่หน่วยใหญ่ออกใหญ่ๆประมาณ ซ้ำนี้ด้วยจ้ะส่วนหน่วยนี้หน่อยนี้ก็ดับเยอะเลยเพราะว่า นี่นี่เนี่ยจ้ะอันนี้เป็นของบักหอยเชลล์ด้วยจ้ะ นี่ไข่เพิ่นด้วยจ้ะ เวลาเพิ่นไก่ออกจะเป็นโตแล้วไข่เพิ่นก็สิสีดด้วยจ้ะ
ยังอยู่อยู่บ่กบ <laughs> เหมือนกับน้ำที่ท่วมกบนะ เป็นกบแม่พันธุ์ที่ เก็บไว้
บ้าน น้องแก้มไปไว้ทั้งงานแต่บ้านผู้ดีช่วงนั้นฝนมันตกมันก็เลยมีลูกออดบ้านน้องแก้มก็บ่มีมองไว้กบตอนแรกน้องแก้มกลับไปไว้ในถังน้ำแข็งบ้านแม่ก็ลืมเลี้ยงอาหารแม่ก็เลยเอามาไว้นี่เด้อจ้ะ น้องแก้มพิมพ์ตักกบน้องแก้มยังเสียวเลยน้องแก้มบ่กล้าจับกบเด้อจ้ะ แต่ก็เลี้ยงเพิ่นทุกมื้อ น้องแก้มเลี้ยงหัวอาหารเด้อจ้ะ กบมีแต่ตัวใหญ่ๆเด้อจ้ะ <laughs>
ภารกิจจับกบ
อู้ตัวใหญ่แห้งนะจ๊ะ
อีก
นี่
อีกเรียกกบแม่โล
เจ้าชายกบ เอาไปไปไปจุ๊ด
เรียกกบแม่เฮียได้
งุมอะไรเนี่ยนะจ๊ะมาคืองุมบักหอย นี่ฮะกะสิงุมไปเลยจ้ะ ความพูดน้องแก้มเราจะเบิดไปงุมเพราะว่ามันเลิกแห้งนะจ๊ะ วิวิน้องแก้มในบักหอยจูบกัน เออพ่อไปไกลเหรอน้องแก้มว่ายน้ำว่าเป็นด้วยจ้ะ น้องแก้มไก่พ่อสอนหลายเทื่ออยู่แต่น้องแก้มก็ว่ายบ่ได้เลยจ้ะ เขากะสิย่างไปหาพ่อด้วยจ้ะ น้องแก้มกำลังวิ่งไปหาพ่อด้วยจ้ะ อุ๊ยไปเที่ยว มาถึงแล้วหมอมีต่อใหม่ นี่คือ โอ้โหนี่คือบักหอยเชลล์หน่วยใหญ่แห้ง อันนี้บักหอยขมด้วยจ้ะ นี่ก็หอยเชลล์อีกหน่วยกับบักหอยขมด้วยจ้ะ
หอยเชอรี่
หอยเชลล์ น้องแก้วหอยเชลล์ มันคือว่าหอยเชอรี่น้องแก้มว่าพี่นั่นเอง ไอ้น้องแก้มอ่ะกำลังคิดอยากกินบักหอยเชลล์อยู่น้องแก้มก็เลยลงไปพูดว่านี่คือบักหอยเชลล์ นี่แบบเยอะเลย ไม่นี้มีไหมคะ หรือไม่นี้พอเก็บไปแล้ว ไม่นี้น้องแก้มลองมาไว้เพิ่นจับโตกันได้จ้ะ แล้วก็น้องแก้มก็อ้อมพะแยงด้วยจ้ะมันก็เลยมีอันสีฟ้าอยู่ไกลขอบฟ้าแน่ด้วยจ้ะ โอ้ย โอ้ อยู่นี่ไหมบอกอะไรไง
จิกผมนี่
อืม ขอบใจ พ่อบักบักนอกนี้หน่อยนี่เอาบอกเขาจะ
อ๋อไปปล่อย
โอเคนี่หน่วยหน่อยแห้งนะจ๊ะเพราะว่าหลังจากที่เพิ่นออก ไข่แล้วด้วยจ้ะ
น้อยๆคบกัน ไก่ตี
ไม่แห้ง
ไก่ตีกันหมูคบกัน
<laughs> เนี่ยพ่อเอาใหม่ขึ้นไหม
บ่
โอ้ย จูจู โอ้บ่มีหยังให้น้องแก้มเลย เย็นแห้งด้วยจ้ะ ถ้าน้องแก้มเย็นกะสิอยู่ประมาณแคมนี้ อุ้ยจ้ะไอ้ของใหม่ตัวใดนี่ ตัวนี้น้องแก้มบ่หัวมันอยู่กับใหม่ตัวใดด้วยจ้ะแต่
โอ้โหอลังการแฮะ
มันแบบเยอะเลย ก็จะ นั่นใหม่ตัวห้องคอไหม อู้นี่คือน้องแก้มไป บายบายมึงน้องแก้มกับพ่อด้วยจ้ะ คือ มีแต่บอกหอย คมด้วยจ้ะ นี่ถ้าเฮาเอาไปเฮ็ดกินถ้าบ้านน้องแก้มเฮ็ดกินก็สิเอาไป เอาไปแกงถือบ่พอ
ออม
<laughs> น้องแก้มก็สิเอาไปออมด้วยจ้ะถ้า
กะกลับเอาไปต้มจิ้ม
ต้มจิ้มก็ได้จ้ะแต่ถ้าหน่อยหน่อย
แกอย่าเพิ่งจับเด้อตัวนี้
อุ้ยเอาเราอย่าบอกหอย อันนี้คือการบักพร้าวเลยจ้ะคือบักหอยอาจจะเยอะแห้ง เพื่อ เอาแกมใจเย็น น่าให้ค่ะค่ะท่านผู้ชมเลยนะ อู้ เอากะนั่งเก็บไปเลยจ้ะ แต่ที่มีลนแน่ บักหอยเชื่อโอ้บักหอยเชื่อ บักหอย แม่บักหอยหยังจ๊ะ อันนี้นะจ๊ะบักหอย
ไม่
อ๋อบักอันนี้คือบักหอยเชอรี่เด้อจ้ะ
โอ้โห อยู่ในก้านมะพร้าวนะคะ ไม่แต่หน่วยบักหอยเลยนะคะนั้น แต่ว่าพ่อกับน้องแก้มอยู่ไกลแฮง
แม่เข้ามาสิคะ
ซูมเอา บ่แม่บ่ลงน้ำนะคะมื้อนี้มีแม่ผู้เดียวบ่เปียก
ตอนลงน้องแก้มก็ม้วนม้วนเด้อจ้ะบัดตอนขึ้นน้ำ
อากาศดีแฮงกำลังค่ำๆจักหน่อย
งั้นนะจ๊ะ อืม เขายังบ่เบิดเลยเด้
กินมาที่ละ
อย่าบอกนะว่าเก็บแล้วแล้วน้องแก้มก็สิเฮ็ดกระปุกใส่บักหอยขมนะคะ
มันเต็ม
มันเหมือนกับตอนแม่
เพราะมันเต็มเลยจ้ะ
เมืองสถานการณ์แล้วนะจะเป็นแนวนั้น
แต่ได้ว่าสิดีกว่ามันเต็มแล้วมันหนักด้วยจ้ะ ทีแรกเมื่อกี้ยังบ่เฮียด้วยจ้ะน้องแก้มเห็นทัน เฮ้ย
เอาไปสองกระป๋องนี่ปล่อยสองอัน
ข้างหลัง อันนี้น้องแก้มกะ ฮะ มีแม่นบ่ค่ะ อันนี้น้องแก้มกะสิปล่อยสองกะตาด้วยจ้ะแน่นี่เพราะมันหลายแห้ง จะได้ยีพ่อจ้า ใส่กระตุ้นี่ พี่น้องท่านผู้ชมซอยน้องแก้มจำในเด้อจ้าว่าน้องแก้มเทใส่สองกระตานี้เพราะว่าน้องแก้มแห้งเป็นคนขี้ลืมอยู่เด้อน้องแก้มสิมาเทใส่กระตานี้อีกเทื่อเด้อจ้า เดี๋ยวน้องแก้มกะสิว่ายน้ำไปหาพ่อกันจ้า หืม เอาหยัง ไปคั่ว ได้ ตอนนี้น้องแก้มค่ะที่เอาบักหอยเทลงไปแล้วจ้ะ นี่น้องแก้มกะเมื่อกี้น้องแก้มอาจจะเทใส่ สองอันนี้แล้วจ้ะแล้วน้องแก้มกะสีเทใส่สองอันนี้แล้วจ้ะ
บ่แม่น
ดูได้จ้ะแม่
สองอันนั้นใส่แล้วนี่มาใส่ตัวนี้ แล้วตัวนี้ก็
<laughs> น้องแก้มลืมลืมแล้วจ้ะ น้องแก้มบอกแล้วว่าให้ทวงน้องแก้มนั่นเลยจ้ะถ้าก็สีใส่ไปคนนึงคือกันนะจ๊ะ แล้วเฮากะหามาลุ้นอีกหนึ่งเดือนว่าบักหอยน้องแก้มนี่ไงบอเด้อจ้า แล้วก็ในคลิปนี้น้องแก้มกะสิขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายมาหาลุ้นบักหอยนำกันจ้า น้องแก้มกะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะแต่น้องแก้มลืมอย่างหนึ่งน้องแก้มกะฝากเพจน้องแก้มใสน้องแก้มใสๆเกษตรตัวน้อยการเลี้ยงหมูป่าหมูดำนั่นเด้อจ้า ในคลิปนี้น้องแก้มไปอีหลีแล้วเด้อจ้าบ๊ายบาย